ตู้จดหมายเก่าผุพัง ตั้งโดดเดี่ยวอยู่ริมทางเปลี่ยวๆ ข้างบ้านร้างหลังหนึ่ง มันสนิมเขรอะจนแทบไม่เหลือสีเดิม เราขับรถผ่านมันทุกวันโดยไม่เคยสนใจ จนวันหนึ่งสังเกตเห็นว่าฝาปิดมันแง้มอยู่เล็กน้อย ทั้งที่ไม่มีลมแม้แต่น้อย ความสงสัยทำให้เราจอดรถลงไปดู ใกล้ๆ ได้ยินเสียงเหมือนกระดาษถูกเปิดพรึบพรึบเบาๆ มาจากในนั้น มือเราค่อยๆ เอื้อมไปเปิดฝาตู้ ตัวหนังสือหวัดๆ เขียนด้วยหมึกสีจางๆ แปะอยู่ด้านในว่า ฉันรอจดหมายของเธอ ทุกวัน ขนลุกซู่ไปทั้งตัว พอเงยหน้ามองบ้านร้าง มันดูมืดมิดและไร้ชีวิตชีวา ไม่เหมือนมีคนอยู่มานานแล้ว ความเย็นเยียบแล่นวาบไปทั่วร่าง พร้อมกับความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังมองอยู่จากในเงา เราปิดฝาตู้นั่นอย่างแรง รีบขึ้นรถและขับออกไปโดยไม่คิดจะหันกลับไปมองอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นเราก็เลี่ยงใช้เส้นทางนั้นตลอด ไม่รู้ว่าจดหมายฉบับนั้นมีใครส่งให้ใคร และใครกันแน่ที่ยังคงรออยู่ตรงนั้นไม่เลิกรา ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง